เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีของ เอส ซี จี Muangthong United และสารัชอยู่เย็นนะครับ ไม่ค่อยเห็นสารัชจะแอสซิสต์เยอะขนาดนี้มาก่อนนะวันนี้
ครับก็ก็ผมว่าทุกคนช่วยกันเล่นแล้วก็เล่นตามแท็กติกที่พี่แบนวางไว้ คือเราฝึกซ้อมแท็กติกเนี้ยมามาตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นฤดูกาลแล้วครับแล้วก็คือเราก็พยายามให้มันเล่นให้มันเนียนที่สุดครับก็ผมว่ามันก็เริ่มเริ่มที่จะเห็นชัดมากขึ้นครับในในนัดต่อๆไปหรือว่า ที่ที่ผ่านมามันยัง อึดอัดหรือว่าเล่นยังไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่านัดต่อๆไปแล้วก็เลกสองหรือว่าปลายฤดูกาลผมว่ามันน่าจะเห็นผลมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับพอใจไหมครับกับการซ้อมลูกตั้งเตะซึ่งหลังๆนี้สารัชก็ทำได้ดีกับลูกตั้งเตะที่เห็นซ้อมมา
ครับก็ก็พี่แบงค์เขาก็ให้ให้ฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆครับก็ก็ถือว่ามันมันเป็นอาวุธเด็ดของของทีมเราอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับเอ่อก็ไม่ใช่ว่าผมเตะได้คนเดียวก็มีบาสมีอีกหลายคนที่ที่เตะได้ดีครับก็ก็ผมว่ามันมันก็เอ่อมันช่วยเราได้อย่างหนึ่งถ้าเกมไหนเราตันๆหรือว่าเอ่อเจาะไม่เข้ายิงไม่เข้าอะไรเงี้ยครับ
ครับเกมหน้าครับเจอบุรีรัมย์มองยังไงครับตังตอนนี้ถ้าเกิดบุกไปชนะได้จะมีโอกาสขึ้นจากฝูงเลย
ครับก็เอ่อมันแน่นอนอยู่แล้วเราเราเจอบุรีรัมย์มันหนักแน่นอนอยู่แล้วครับคือเราเราก็ต้องไปรัดกุมให้ให้ให้ รัดกุมให้ให้ที่สุดแล้วครับผมว่าคือ ถ้าเราชนะ หนึ่งศูนย์ สามแต้มผมว่ามันก็โอเคแล้วครับก็ก็ก็พยายามทำหน้าที่มันดีที่สุดไม่ไม่ต้องกดดันตัวเองครับ
ครับฝากอะไรถึงกองเชียร์ เอส ซี จี Muangthong United รวมไปถึงสัปดาห์หน้าวันที่หนึ่งครับพี่ๆพนักงาน เอส ซี จี อย่าลืมมาให้กำลังใจในบิ๊กแมตช์กับชลบุรี เอฟ ซี ด้วย
ครับก็ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าเข้ามาเชียร์กันเยอะนะครับถึงจะเตะสองทุ่มมันดึกก็ก็ยังมีคนเข้ามาให้กำลังใจเต็มสนามนะครับแล้วก็ส่วนวันที่หนึ่งครับผมขอเต็มสนามแล้วกันครับเป็นเป็นบิ๊กเกมอีกอีกอีกเกมหนึ่งครับเราต้องการกำลังใจแล้วก็คือพวกเราอยากโชว์การเล่นที่สวยงามแล้วก็อยากแสดงศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นครับ